เกลือหรือเปล่าข้างในเกลืออู้โอ้โหแล้วไม่เกลือดอกนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โหสองพันแปดห้าสิบเจ็ดนะทุกคนแค่ดอกเดียวและอีกสองทีอีกสองทีจะได้เท่าไหร่ไปกันต่อเลยสองพันเก้านะสองพันเก้านี่เพิ่งกดไม่กี่ทีเองนะ นี่
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับมัดพารวยอีกแล้ว สล็อตทดลองเล่นฟรีวันนี้เราอยู่กับ Rabbit Fortune นะทุกคน เรามากันด้วยทุน ห้าร้อยแปดสิบสาม บาทในเว็บเจ็ดห้าห้านะทุกคน เปิดด้วย bet ห้า โอ้โห มาถึงเต็มหน้ามาไงครับเนี่ย งงมาก ดอกนี้ได้ไป ห้าร้อยสิบสอง บาทนะ อ๋อ ถ้ามีป้ายนี่คือได้เงินเยอะเลยนะทุกคน ไปกันต่อเลย และโดด โดดเหรอ เกมนี้มันโดดใช่ไหม นั่นแหละสวย โอ้และแปดหมุน แปดหมุน ทุกคนอย่าลืมนะ เว็บเนี้ย เวลาเข้า scatter เองอะหรือ หรือแบบว่าเราไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อ spin เองอะเขามีโปรโมชั่นให้สำหรับ ยี่สิบ เท่าของของ bet ที่กดเลยนะทุกคน ได้ ยี่สิบ เท่าของ bet ที่กดเวลาเข้า spin เองนะ สี่ทีโห นิ่งจังเลย เกลือหรือเปล่า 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 ข้างในเกลืออู้โอ้โห แล้วไม่เกลือดอกนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โห สองพันแปดห้าสิบเจ็ดนะทุกคน แค่ดอกเดียว และอีกสองที อีกสองทีจะได้เท่าไหร่ ไปกันต่อเลย สองพันเก้านะ สองพันเก้านี่เพิ่งกดไม่กี่ทีเองนะ นี่เพิ่งกดไม่กี่ทีนะ เรามากับทุน เท่าไหร่นะ ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาท ไป ไปทีสุดท้าย โอ้ย ดอกนี้ได้เยอะมาก สามพัน กว่าบาทเลยทุกคน สามพันสองร้อย บาทถ้วนนะ รางวัล super mega นะทุกคน อะไรจะขนาดนี้ โอ้ bet ห้าขนาดนี้ต้อง bet สิบแล้วว่ะ ต้องลองของแล้ว โอ้โห และโดดอีกแล้วเหรอ ไปอีกแล้วไหม เออ นั่นแหละ เข้า spin อีกแล้ว อย่าลืมนะ แคปจอไปรับโบนัสแกแอดมินได้นะทุกคน ห้าสิบ อ่า ได้ยี่สิบเท่าของ bet ที่กดนะ เวลาเข้า scatter เอง ขอโทษ ลิ้นพันไปหน่อยวันนี้ เออ แล้วมีโปรสำหรับสมาชิกใหม่หรือคนทุนน้อยนะ เป็นโปรทุนน้อย ห้าสิบ รับ หนึ่งร้อย บาท หรือโปรทุนน้อย หนึ่งร้อย รับ สองร้อย บาท สำหรับสมาชิกใหม่ที่ฝากเข้ามาเล่นประจำนะ เรามีโบนัสสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกยอดฝากแรกนะทุกคน รับได้ทุกวันไม่มีเบื่อนะ สมัครสมาชิกเข้ามาและเล่นประจำเลย รับได้เลยวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน และทีสุดท้ายจะได้สักเท่าไหร่ โอ้ ทีสุดท้าย ทีสุดท้าย รอบนี้เกลือเหรอ โอ้ย รอบนี้เกลือไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่เกลือเว้ย ได้อยู่ สี่ร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน bet สิบได้ สี่ร้อย กว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มนะ ไปกันต่อเลย อุ้ย แล้วมาอีกแล้ว โอ้โห หนึ่งพันหกสิบห้า บาท โอ้โห แจกทั้งนอกทั้งในขนาดนี้ ไม่เล่นได้ไงเนี่ย อย่าลืมตามมาเล่นนะทุกคน เว็บเย็ดห้าห้านะทุกคน โปรโมชั่นมากมายสำหรับสายบาคาร่าหรือสายบอลก็มีนะทุกคน บางวันมีทายผลบอลด้วยนะ ทายถูกก็รับโบนัสไปเลยนะทุกคน โอ้ยแล้วมาอีกแล้ว ไม่ต้องแทงแค่ทายเราก็รับโบนัสได้นะทุกคน รอบนี้ได้ไปรางวัลก้อนโต สองร้อยสาม บาทนะ สองร้อยสาม บาทนะ เออสำหรับคนที่แบบว่า เออเข้ามาเล่นสล็อตแล้วเบื่อไปเล่นบาคาร่าอย่างเงี้ย แทงถูกสิบตาติดหรือ หรือผิดสิบตาติดอย่างเงี้ย รับโบนัสเพิ่มสูงสุด ห้าพัน บาทเลยนะทุกคน ห้าพัน บาทนะ ไม่ว่าจะเสียหรือจะได้ยังไงก็ได้เนี่ยถ้าคุณแทงถูกสิบตาติดหรือผิดสิบตาติดนะทุกคน โอ้โหแล้วดอกนี้มาห้าร้อยมาถึงสามตัวเลยทุกคน ขึ้นไปพันแปดแล้วอีกสี่ที อีกสี่ทีจะมาสักเท่าไหร่ โอ้โหเสียดายห้าร้อยมากเลย พันมาอีกรอบไหม ยอดพันมาอีกรอบไหม มาอีกหรือเปล่า โอ้ยอีกสองอันเองเมื่อกี้ ไปกันต่อเลย โอ้โหไม่เป็นไรได้อยู่ อีกทีเดียวทีสุดท้าย ทีสุดท้ายไม่ได้ รางวัลก้อนโตหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบบาทนะ โอ้ต้องขยับเบ็ดแล้วแหละ โอ้โห นี่มาแค่ทุนเท่าไหร่เองนะห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาท นี่ขึ้นเก้าพันแล้วนะ โอ้ต้องขยับเบ็ดแล้ว โอ้ย bet ยี่หรือ bet สามดีวะทุกคน bet ยี่พอแล้วกัน bet ยี่สิบพอแล้วกัน โอ้โห แล้วเข้าอีกแล้วเหรอ เข้าอีกแล้ว โอ้โหนึกว่า โอ้โหแล้วดอกนี้มาเต็มหนึ่ง มาเต็ม สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะ รางวัลก้อนโต ไปกันต่อเลย ไปกันต่อ โดดหรือเปล่า โดดหรือเปล่า โดดหรือพิการ เออ โดดอีกแล้ว ให้โชคลาภอีกแล้ว อีกแปดที โอ้โห แล้วแบงค์และอันพันเต็มเลยนะ ขอลงสักสองสามที พอใจเลยทุกคน อีกเจ็ดที กำไรจะแตะหมื่นแล้วนะ กำไรจะแตะหมื่นแล้วนะเนี่ย ไปต่อเลย นั่นแหละ อืม ได้อยู่ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทก็ได้อยู่ พันมาสักทีปะเอ้ยสองร้อยมา สองร้อยมาแล้ว ต้องขยับเป็นห้าร้อยแล้วแหละ สองร้อยมาแล้ว ห้าร้อยต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ห้าร้อยไม่มา มาหรือเปล่า เดี๋ยวจบสปินสองทีนี้เราจะไปแล้วนะ กำไรแตะหมื่นแล้วเนี่ยทุกคน กำไรแตะหมื่นหาได้ที่ไหน ทีสุดท้าย เออ ทีสุดท้ายยอดสองร้อยกว่าบาทได้อยู่ เอ้ย ไม่ทีสุดท้ายดิ ทีที่สองเมื่อกี้ อันเนี้ยทีสุดท้ายของจริงอะทุกคน อุ้ย และยอดพันมา ยอดพันมาทีสุดท้ายบอกแล้วมันต้องมาทุกคน รางวัล super mega ดอกนี้ได้ไป สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะทุกคน ใครสนใจเว็บสล็อตแตกง่ายแตกดีขนาดนี้อย่าลืม แอด วาย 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 ห้าห้าห้า ย้ำ แอด วาย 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 ห้าห้าห้า แล้วเจอกันใหม่ไอมัดพารวยขอตัวไปถอนก่อน สวัสดีครับ